นี่คือถนนสายเอเชียนะครับวิ่งจากจังหวัด เป็นเส้นทางที่วิ่งตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมานะครับ ขณะที่ถ่ายทำวิดีโออยู่นี้ อยู่ที่อำเภออ่างทองนะครับ สายอ่างทองเข้ากรุงเทพมหานคร นะครับ เราจะเห็นว่าพอเริ่มจะเข้าจังหวัดอ่างทอง ออกไปอยุธยานี่นะครับ มันก็จะเริ่มมี ไอ้ร้านขายโรตีสายไหมนะครับเกิดขึ้น ปลายนะครับ นี่ โรตีสายไหมก็คนนิยมนะฮะเป็นคนนิยมทานกันนะครับ ซื้อไปฝากญาติพี่น้องลูกเด็กเล็กแดงก็ ดีครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่คือโรตีสายไหมนะครับ นี่ฮะโรตีสายไหม นี่ครับนี่ก็โรตีสายไหมนะครับ เราจะเห็นว่าโรตีสายไหม สองข้างทาง สองข้างทางของจังหวัด อ่างทอง อยุธยานี่จะมีเยอะมากครับ นี่เลยครับ นี่ครับ อันนี้บ้านหุ่นเหล็กนะครับบ้านหุ่นเหล็กที่คนนิยมมาเที่ยวนะครับบ้านหุ่นเหล็ก นี่โรตีสายไหม บ้านหุ่นเหล็กก็คือเป็นบ้านที่ ผลิตตัวการ์ตูน ไอ้พวก robot โลอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับทั้งมีตั้งแต่ตัวกระจิ๊ดเล็กจนกระทั่งถึงตัวใหญ่โต นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าของเขารู้จักโด่งดังไปทั้งทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะพวกฝรั่งนิยมชมชอบมาก ก็มาซื้อหากัน เยอะเลยนะครับเยอะเลย ขณะนี้ ระหว่างที่ถ่ายวิดีโอคลิปนะครับผมก็ ขับรถประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราจะดูสองข้างทาง ไปด้วย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณ100 กิโลเมตรก็จะถึงกรุงเทพมหานคร ถนนสายเอเชียทั้งด้านทั้งขาไปและขากลับนะครับขาไปก็คือตั้งแต่กรุงเทพ ขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะครับแล้วขาล่องก็ตั้งแต่เชียงใหม่จนถึง กรุงเทพมหานครนี่ทั้งซ้ายทั้งขวานี่จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร นะครับร้านอาหารแล้วก็ ไอ้ร้านที่เกี่ยวกับ ของฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องถ้วยชามเก้าอี้ม้านั่งไม้สัก ไม้พยุงไม้สารพัดไม้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งสองข้างทาง เราจะเห็นว่าเต็มไปด้วยสิ่งของเหล่านี้ เป็นอาชีพของคนไทยอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ไม่ชอบไปเช่าร้านหรูๆแต่ว่าชอบ อยู่ตามข้างถนนหนทางเพื่อจำหน่ายนะครับสินค้า แล้วก็โดยเฉพาะไอ้พวกที่เกี่ยว เอาเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็น พวกไก่พวกม้าลาย พวกถ้วยชามมะแล้วก็ทั้งหลายแหล่นะครับที่เกี่ยวกับ การประดับสิ่งของนะครับนั้นเราจะเห็นว่า ถ้าบ้านใหญ่หน่อยก็ใช้ตัวใหญ่ๆนะครับเช่าไป นะครับ เมื่อกี้ก็ ทีนี้ก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับพวกปลาสลิดนี่จะเยอะ นี่ครับพวกปลาสลิดปลาช่อนนา แล้วก็จะมีไอ้พวก ขายของหัตถกรรมนะฮะหัตถกรรมศิลปกรรมเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแถวเลยนะครับนี่ครับ สองข้างทางนี่เต็มไปด้วย ของเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาชีฝาซี กะละมังอลูมิเนียมพัดลม อะไรครับ ไอ้ที่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็พวกไซพวก เก้าอี้นั่งเต็มไปหมดนะครับสองข้างทาง นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าใครที่สนใจก็แวะ สุ่มไก่ก็มีนะครับสุ่มไก่เห็นไหม ใครสนใจก็แวะได้นะครับ สองข้างทาง ซึ่งตั้งแต่ มันก็ไม่ไกลจากอยุธยาเท่าไหร่นะครับ เป็นสถานที่ ที่คนเขา เห็นและทึ่งเหมือนกันนะเพราะว่า มันก็ขายได้ตลอดนะครับของพวกนี้นะครับ ขายได้ตลอด แล้วก็จะมีคนแวะมาซื้อ กันตลอดเช่นกันนะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม้กงไม้กวาดมีหมดนะครับ มีหมดนะครับ นี่เห็นเลยนะครับนี่เห็นชัดๆเลยนะครับ ครับ เนี่ยก็ฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับฝีมือของคนไทย ศิลปะของไทย นี่ร้านหนูนาทำแป้งเองมีอีกนะครับ โรตีสายไหมโรตีบางหมัดเนี่ยร้านนี้ส่วนมากคนจะแวะบ่อยมาก ปลาช่อนนงช่อนนาทำแป้งเองเขาบอกไว้เลยนะครับ โรตีสายไหม มีหนูนาขาย เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับดูสองข้างทาง นี่ครับ โรตีสายไหมนี่ มากนะครับเยอะ โรตีเนี่ยส่วนมากจะเขียนว่าโรตีบังหมัดไม่ทราบว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า แต่โรตีบังหมัดทั้งนั้นเลยนะครับสังเกตดูนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งช่วงการขายออกเป็นช่วงๆนะครับ จะเห็นว่า นี่นะครับ นี่ก็บังหมัดเหมือนกันนะครับนี่บังหมัด นี่ก็บังหมัดนะครับก็จะมี เป็นช่วงๆไปเลยนะครับ สงสัยน่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกันเห็นเยอะจังหรือไม่ก็มีหรือแม่ค้าเขาอาจจะรับมาจาก บังหมัดก็ได้ ครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมานั่งสัมภาษณ์ เจ้าของเขาหน่อย เพราะว่า พอดี เราสงสัยอยู่ว่ามันมาได้ยังไง หรือว่า เขาทำเป็นอาชีพก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นหนูนานะครับ นี่คือหนูนา นี่ โรตีสายไหม บังหมัดทั้งนั้นเลยนะครับแปลกมาก แล้วก็ขายพวกหัวมัน นะครับหัวมันสดจากไร่ด้วยนะครับ นี่ก็โรตีทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็หัวมันนะครับ นี่เอามาจากในไร่นะครับนี่ต้มให้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเลย นี่คือโรตีบังหมัดนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับโรตีสายไหมหนูนา หัวมันมีพร้อมหมดทุกอย่างครับ นี่เลยครับ